นี้ต้อง ชนะอย่างเดียวครับ โอ้ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับเพราะว่าไม่สัมผัสผู้เล่น คนที่สองครับ เกี่ยวไปแล้วครับเจ้าเปาเงี้ย นี้เจ้าเปาเป็นคนทุ่มมา เลโอลูกนี้มอง โอ้ลูกนี้เป็นได้ทุ่มเปาทุ่มลูกนี้ ก็ หวังผลแล้วครับลูกนี้มาที่เจ้าเลโอ ลูกทุ่มของผีตะโคนครับสิบนาทีครับ รายการสิงห์จูเนียร์ครับ ตรงนี้ก็ตามผ่านออกไปครับ รายการนี้จะรีบทำอะไรก็ต้องรีบทำนะครับ ก็มีเวลาแค่สิบนาทีครึ่งเดียวครับ เจ้าสิงโตลูกนี้ เป็นลูกนี้ก็ โดนสกัดไปได้ครับ ส่วนคู่ต่อไปนี้จะเป็น นับว่าครับหนึ่งจากทีม อุบลเหมือนกันครับ ดูดิเจ้าตูลองส่องลูกนี้ ยังไม่เข้าเป้าครับ ที่เจ้าฟุกลูกนี้ลองส่องดู เข้ามือผู้รักษาประตูอยู่ โอ้ลูกนี้มาครับเจ้าเปาลูกนี้ โดนโต้ลูกนี้ เตะมุมของผีตะโขนลูกออลูกทุ่งครับลูกทุ่ง เอาบอมยาวมาที่เจ้าเลโอยังครองบอลไม่ได้ครับตรงนี้ แต่น่าจะเป็นลูกพัดบอลครับเป็นลูกเตะมุมครับ เจ้าตูนเป็นคนเล่นนะครับลูกนี้ เล่นเกมมาที่เจ้าสิงโตลูกนี้ลองส่องดูลูกนี้โอ้โหเป็นประตูครับ โอ้โหลูกนี้ สวยงามมากครับเจ้าสิงโต โอ้โห จากลูกเตะมุมครับเจ้าตูนส่งมาให้สิงโตครับจับหนึ่ง แต่งหนึ่งจังหวะแล้วก็ซัดลูกนี้เข้าไปครับ ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ โค้ชมันก็บ่บอกบ่สอนลูกศิษย์เป็นบ่โค้ชก็ดี ลูกตัดเตะ
เอาอีก ยาวๆฮึบ หายแล้ว
เจ้าเลโอลองส่องลูกนี้โอ้ สาประตูเซฟด้วยเท้าครับลูกนี้ โตไปให้ เป่าทุ่มมาลูกนี้เลโอว่ายังไงตูนยิงลูกนี้อ๋อเป็นลูกแฮนด์บอลครับ แฮนด์บอลเจ้าเลโอก่อนนะครับ
เสียงเอาตัวนี้ อยู่ยี่ได้ก่อนให้บักเราเราเพิ่งให้บักเพชรแต่แล้วมันก็ไม่
เอามือเจ้าตั้นครับตั้นบอลยาวมาลูกนี้ เติ้ล โอ้โห ลองฝั่งนี้ติดเจ้าเปาครับ มีตัวฟุก มา ลูกนี้ยังได้ทุ่มครับสายฟ้าครับ เปาเป็นคนทุ่มยาวมาลูกนี้เข้าเท้าเลโอ ของบอลไม่ได้ครับลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของผีตะโขนครับ โอ้ได้บอลลูกนี้ ลูกทุ่มเลยครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ สายฟ้าครับยังนำอยู่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ก็เข้าสู่ช่วงท้ายๆของเกมแล้วนะครับ บอลยาวไปครับเจ้าเปาลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของ สายฟ้าลูกทุ่มมาลูกนี้ ไม่เข้าจุดโฟกัสครับ เจ้าเป่าลองสองลูกนี้แล้วก็โหย เป็นสองประตูต่อศูนย์ครับลูกนี้ โอ้โหลูกยิงไกลของเจ้าเปาครับ เอาละครับนำไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้ยิงแต่ละลูกนี้แบบสวยๆทั้งนั้นเลย เราได้บอลมาที่เจ้า ฟุก โดนตัดบอลได้แล้วก็ โอ้โหลูกนี้หลอกดีมากครับเจ้าสิงโต เจ้าเลโอเจ้าฟุกขวาครับลูกนี้โอ้โหแทงตัดช่องมาลูกนี้ โอ้ยังติดที่ผู้รักษาประตูครับ โอ้โหลูกนี้ จ่ายตัดหลังมาแบบสวยเลยครับ ลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับของ สายฟ้า FC ครับ โอนมาที่เจ้าเลโอ ลองส่องดูครับ เลโอได้บอลลูกนี้ แล้วกระดกลูกนี้ ติดมือผู้รักษาประตูครับ
เจ็ด
เจ้าตูนลูกนี้ มาที่เลโอเลโอลูกนี้ยังไม่พ้นหมายเลขสามสิบสี่สิบเก้าของสีตะผลลองยิงลูกนี้ แต่ยังไม่เข้ากรอบครับ ก็สถานการณ์นะตอนนี้ก็สายฟ้าครับยังนำอยู่ครับสามประตูต่อศูนย์ครับ เจ้าสิงโตและเจ้าเปาครับลูกนี้เจ้าตั้นเล่นมา ที่เจ้าฟุก
ไม่เศร้าเย็นแล้วล่ะ เอาไปใส่จอยก่อน
อาวุธเด็ดอีกลูกหนึ่งก็คือลูกทุ่มนะครับเจ้าเปาครับ เลโอว่ายังไง ลูกนี้น่าจะเป็นการฟาวครับ
ไม่ได้แตะเลยเมื่อกี้ล็อก
เป็นลูกฟรีคิกของผลโยนยาวมาลูกนี้เจ้า ตั้นว่ายังไงลูกนี้โอ้โหยังเคลียร์ออกมาได้ครับ
เรียบร้อย
โอ้โห ลูกนี้
ผิดลายไปนิดเดียวครับ
นิดเดียวครับเจ้าเติ้ลครับจ่ายให้เร็วลูกนี้ แรงไปนิดเดียวครับ ไม่งั้นแล้วก็หลุดเลยแล้วครับ เรา ตูนมาที่เจ้าเลโอลูกนี้ลองยิงดูลูกนี้ ยังไม่เข้ากรอบครับ ที่เจ้าเติ้ลเติ้ลครับเจ้าเติ้ลหลอกลูกนี้โอ้โห
ตัด
แล้วเจ้าฟุกลูกนี้ว่ายังไงเจ้าฟุกโอ้โห
เยี่ยม
เป็นสามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้เจ้า ต้องยกเครดิตให้เจ้าเติ้ลแล้วครับลูกนี้ โอ้ไหลนิ่มๆให้เจ้าฟุกนะครับลูกนี้ แท็บอินเข้าไปครับ เป็นประตูขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์ครับ
สิบ
ก็อยู่ ช่วงท้ายๆแล้วครับผู้ตัดสินจะเป่านกหวีดตอนไหนแล้วครับ ก็น่าจะครบนาทีที่สิบแล้วละครับ อืมเจ้าเป่าลูกนี้ไม่ละเอียดพอ โดนโต้หรือเปล่าครับลูกนี้ รายการนี้แต้มเท่ากันนี้จะมีนับผลลูกได้เสียนะครับ นับเฮดทู